อ่ามาดูกันนะครับตัวนี้ Doitsu Showa นะครับ ปลาดอยที่ดีควรจะดูนะครับว่ามีเกล็ดที่หลังไหมมันจะต้องสะอาดเกล็ดจะมีอยู่แค่เล็กๆตรงครีบหลังเท่านั้นนะครับ แต่เกรดอย่างนี้ก็ ราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ บ้านเราจะไม่ค่อยมีกัน นะครับ มีคนนำเข้าแต่ลวดลาย ก็จะอ่อนไปนะครับ แบบนี้คือ ได้ รางวัลนะครับในไซส์สี่สิบเซนนะครับ งาน All Japan เป็นไงบ้างครับ หลายท่านที่ชอบปลา โชว่าพอเจอดอยเนี่ยสีจะสดมากคมชัด เดี๋ยวมีอะไรจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ